เอาแล้วนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมผมคือ ZiLLY Gamer เล่นที่เกม Seal Online นะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำวิธีการทำชุดเซตนะครับผมสำหรับคนที่อยากทำชุดเซตเอาไว้ใส่นะฮะก็ได้ชุดเซตกันฟรีๆกันไปเลยนะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ หมวดนะครับผมอ้อผมลืมบอกไปนะฮะถ้าเกิดอยากทำเนี่ยให้วิ่งมาที่กลางเมืองของเมืองอีลิมนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเมืองที่เมืองอื่นเนี่ยจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่ามีนะฮะก็ยังไงก็ต้องไปที่กลางเมืองครับ แล้วก็มาคุยกับผู้หญิงที่ใส่ชุดสีเทานะฮะใส่ชุดสูทสีเทาลายทางนี่แหละครับ โดย quest เนี่ย จะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ หมวดนะครับผมเวลาคุยเนี่ยให้คุยกับอย่างนี้ฮะ แล้วก็ข้าอยากได้ภารกิจที่ให้อาวุธนะครับผมให้คลิกไปครับ ของผมเนี่ยมันขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ามันทำเสร็จหมดแล้วนะครับเลเวลมันเกินแล้วด้วย แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยทำเนี่ยมันจะมี quest มาให้เลือกสี่ สี่หมวดนะครับ ก็คือ หมวด ห้าสิบ หกสิบ หมวด แปดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หมวด เก้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็หมวด หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปนะครับ โดยผมจะอธิบายเป็นหมวดแต่ละหมวดเลยนะครับ อย่างละเอียดเลยนะฮะ เริ่มจากหมวดแรกก่อนนะครับ หมวดแรกก็คืออ่าห้าสิบ หกสิบ นะครับ ของที่ใช้ทำเนี่ย ส่วนหัว Heart of Golem ใช้ ห้า ชิ้นครับ drop จาก Steel Golem ส่วนที่สอง ส่วนเสื้อ Crystal of Sagel นะครับ ใช้ ยี่สิบ ชิ้น drop จาก Warrior of Darkness กางเกง Heavy Metal นะครับ drop จาก Super Steel Golem Skulo Cape Orc ใช้ ยี่สิบ ชิ้นครับ แล้วก็ส่วนที่สี่ รองเท้าครับ Mark of Sagel drop จาก Knight of Darkness นะครับ ใช้ สิบเอ็ด ชิ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า monster แต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ที่ map ไหนบ้างครับผม ไปกันเลยฮะ ส่วนแรกนะครับ ส่วนหัวให้ตีหา Heart of Golem ที่นี่นะฮะ ตี Steel Golem ครับ ค่อนข้าง drop ยากนิดหน่อยนะฮะ ตีไปเรื่อยๆครับผม ส่วนที่สองส่วนเสื้อนะครับ ให้ตี Knight of Darkness นะครับ จะ drop Crystal of Sagel ให้หาทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นฮะ ส่วนต่อไปส่วนที่สี่นะครับ อยู่ map เดียวกันเลยครับ ก็คือ Mark of Sagel ครับ ตัวอ่า Knight of Darkness เนี่ยก็ drop Mark of Sagel เหมือนกันฮะ ส่วนที่ต่อไปนะครับ Heavy Metal ให้ warp มาที่ป่าแห่งไซลอนนะครับ แล้วก็เข้าไปในดันครับผม ส่วนทางทางไปนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะฮะ เข้ามาในดันเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายครับ เจอทางแยกก็เลี้ยวขวาครับผม เสร็จแล้วนะฮะ จะเป็นทางแยกครับ ก็ตี Steel Golem เออ Super Steel Golem ตรงนี้นะครับ เพราะว่าทางแยกเนี่ยมันจะวนหากันครับผม ตัวนี้นะฮะ drop Heavy Metal ครับ Heavy Metal map ต่อไปก็คือเมืองเซตครับ ให้เรา warp ไปที่เมืองเซตแล้วก็วิ่งขึ้นไปที่เหมืองด้านบนครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะฮะ ก็ให้วิ่งไปตามทางแบบมันก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับผม สำหรับใครที่สังเกตคลิปที่ผมแนะนำนะฮะ อาจจะมึนๆหน่อยนะ เพราะว่าผมหมุนมุนกล้องด้วยก็ขออภัยนะครับ ก็วิ่งมาตามทางนี้ครับ นี่ฮะ สกูโร่ครับ ตรงนี้ก็เยอะครับผม หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้เข้าไปข้างในนิดนึงฮะ เลี้ยวขวา เจอทางแยกตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้าย เสร็จแล้วจะเจอทาง ยูเทิร์น ครับ ก็ให้ ยูเทิร์น ไป เลี้ยวขวา ตรงนี้ครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะ จะมี อ่า ออก เคฟออกอยู่เยอะนะครับ สามารถมาตีกันได้ ตรงนี้นะครับผม ครับ หลังจากที่เราทำ quest เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่เดิมครับผม มาหาผู้หญิงคนนี้ครับ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะได้รับเกาะ คือกดรับไปเลยครับ มันจะเข้าตัวเลยนะครับ คนที่แบบรับสี่อันแล้วก็ทำเสร็จพร้อมกันทั้งหมดเนี่ย ก็เอามารับเสร็จคุยใหม่ รับเสร็จคุยใหม่ครับผม โอเค มาถึงหมวดต่อไปนะครับผม หมวด เจ็ดสิบแปดสิบ ครับ โดยหมวดนี้เนี่ยสามารถหาทั้งหมดได้ที่เกาะปิดเลยครับ ส่วนหัวนะฮะ ให้หา Soul of Snow Princess นะครับ drop จาก Snow Princess แล้วก็ Succubus แบบอ่อนนะครับ แบบที่มันอยู่ในเกาะปิดนะครับ ไม่ได้อยู่ใน map เฮอร์คาอุสนะครับ ต่อไปเสื้อให้หา A Piece of Necklace นะครับผม ใช้ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นครับ drop จากพายุที่อยู่ในเกาะปิดนะฮะ อันนี้จะค่อนข้าง drop ยากมากๆเลยนะครับ ต้อง อ่าใช้เวลากันเยอะหน่อยนะครับ ต่อไปกางเกงให้หาเซรามิกนะครับ ยี่สิบ ชิ้น drop จาก Head of Durahan นะครับ แล้วก็แมงมุมผู้หญิงที่อยู่ในดันชั้นสองของดันฟัดทองครับผม แล้วก็แมงป่องในเกาะปิดนะครับ ตัวสีส้มเลเวล เจ็ดสิบสี่ นะฮะ ที่ drop หางแมงป่องคิงครับ ตัวนั้นก็ drop ครับ แต่ว่าจะ drop ยากหน่อยนะฮะ อันสุดท้ายครับ รองเท้านะฮะ ให้หา Soul of Holy Knight ยี่สิบ ชิ้นครับ drop จาก Incubus ทั้งสองแบบ แล้วก็ Warrior ปิยาครับ ตัวที่มันตัวใหญ่ๆที่ drop หมัดฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดู map กันเลยครับ ซึ่งผมอธิบายได้เฉพาะตัวที่ไม่ได้อยู่ในเกาะปิดนะครับผม ผมเข้าเกาะปิดไม่ได้แล้วนะฮะ เลเวลเกินครับ โอเคฮะ ไปกันเลยครับ โอเคครับ Snow Princess นะครับผม ให้เรา warp มาที่ map End of Land ครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปที่ต้นไม้สองต้นที่อยู่บน map ครับ นะฮะ เปิด map ดูเลยดีกว่าครับ นี่ฮะ ตรงจุดนี้นะครับ ที่เกิดของมันครับ ให้เราวิ่งขึ้นไปเลยฮะ นี่ครับ มีเต็มเลยฮะ สำหรับคนที่ตีไหวนะครับ ก็ให้มาตรงนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าจะ drop วิญญาณง่ายกว่านะครับ ครับสำหรับในกรอบปิดนะครับผม ผมจะอธิบายเป็นอ่าเอา map มาเปิดให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเข้าไม่ได้นะครับ ซึ่ง Succubus เนี่ย มันจะอยู่ในทางยาวนะครับ ก็คือมันจะมีสองทางครับ มันอยู่ตรงข้ามกับ Incubus ครับผม ซึ่งเราต้องเดินตามทางไปเรื่อยๆ ผ่านแมงเต่าทองตัวใหญ่ๆนะฮะ แล้วก็เข้าไปก็จะเจอครับผม ต่อไปครับเสื้อครับ A Piece of Necklace นะครับ อันนี้ให้ตีตัวพายุที่อยู่ทางเข้าของ dungeon อเล็บแดงครับ ตัวนี้ drop ครับ แต่ว่า item ชิ้นเนี่ยมันจะหายากมากๆเลยครับ ต้องเสียเวลาหากันหน่อยนะครับผม ตัวอเล็บแดงก็ drop เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวพายุหมุนเนี่ยครับจะ drop ง่ายกว่านะครับ ผมก็เลยแนะนำตัวนี้ครับผม ต่อไปเซรามิกนะครับ ให้ไปตีแมงป่องสีส้มนะฮะ คือถ้าเป็นแมงป่องสีส้มเนี่ยมันจะ drop ยากหน่อยนะครับ ตรงจุดที่มันอยู่เนี่ยเป็นจุดที่ผมชี้ตรงนี้เลยครับ ส่วนที่ต่อไปนะครับ ก็เป็นแมงมุมผู้หญิงนะฮะที่อยู่ในคุเรือนเจนชั้นสอง map นี้เนี่ยให้ไปดูที่คลิปล่าบอสไททันของผมได้เลยนะครับ ตัวสุดท้าย Head of Dullahan ครับ ให้ warp ไปที่ map Succubus Incubus ครับ หรือ map h e r c a u s Polaris นะครับผม จะอยู่ตรง map นี้ครับผม ตรงจุดนี้ครับ สุดท้ายนะครับ ส่วนรองเท้านะฮะ ตี Incubus เลยครับ Soul of Holy Knight drop เยอะแน่นอนครับผม แล้วก็ Warrior Piya นะครับ จะอยู่ตรง map นี้นะครับ ตรงนี้เลยครับ ที่ผมชี้เนี่ยครับ นะครับ หมวดต่อไปจะเป็นหมวดที่สามนะครับ ก็คือหมวด เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย ผมจะพาไปที่ map ของมันเลยนะครับ แล้วก็บอกจำนวนตรงนั้นเลยนะครับผม โอเคครับ เราไปกันดีกว่าครับ ที่แรกเนี่ยให้เราไปที่ห้องธาตุมืดนะครับ โดยการ warp มาที่ map ทาเวียเมลเทนนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ห้องมืดอยู่ที่ทางล่างสุดของ map ครับ การจะเข้าห้องธาตุได้เนี่ยต้องทำ quest ห้องธาตุก่อนนะครับ เลเวล เก้าสิบ ขึ้นไป ก็หารับชมได้ของคลิปของคนอื่นนะครับผมมีเยอะแยะเลยนะฮะ โอเคเราก็มาถึงแล้วนะครับ ให้วิ่งเข้าไปที่ห้องธาตุมืดเลยฮะโอเคครับ หลังจากที่เราห้องมาห้องธาตุมืดแล้วนะครับ ให้ตีปีกหญิงสีดำนะครับ ตัวที่เป็นตัวผู้หญิงปีกสีดำนะครับ ตัวนี้ครับผม จะ drop quest ส่วนรองเท้าครับ ให้หา Mario Black Feather นะครับจำนวน ยี่สิบ ชิ้นครับผม ต่อไปนะครับ ส่วนหัวนะฮะ ให้มาตีตัวอ้วนนี่ครับ จะ drop Bouncing Bell นะฮะ ให้หา สามสิบ ชิ้นครับ ที่ต่อไปนะครับ เราจะไป map ภูเขากางเขนกันนะครับ โดยให้ warp มาที่ map ป่ากางเขนนะครับผม แล้วเดินลงมาข้างล่างจากทางที่เรา warp มาเลยครับ นะครับ map นี้เนี่ยเป็นส่วนของเสื้อนะครับผม เราต้องมาหา Blackberry Bra นะครับ ซึ่ง drop จากตัวหมีกังฟูตัวนี้นี่เองนะครับผม สำหรับคนที่เป็นสายกายภาพนะฮะ ต้องใส่อาวุธธาตุมาด้วยครับ ไม่งั้นเนี่ยจะตีมันไม่เข้าครับ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนที่นะครับ ให้เราวิ่งขึ้นบันไดของภูเขาครับผม แล้วก็ไปทางแยกอีกทางนึงนะครับ ซึ่งภูเขาเนี่ยมันจะเป็นวงกลมครับ เราสามารถใช้เป็นทางวงเวียนได้เลยครับ ตัวต่อไปก็คือส่วนของกางเกงนะครับ ให้ตีน้องหัวใหญ่นะฮะ ซึ่งมอนตัวเนี่ยจะอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของแมปนะครับผม โดยที่มันจะเกิดเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ลากได้ครับ ใครลากได้ก็ลากเลยครับผม ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูหมวดสุดท้ายกันเลยครับ ขั้นแรกเนี่ยให้เรา warp มาที่อิลิมนะครับ แล้วก็ออก warp ทางซ้ายของ map นะครับผม เพราะว่าเราจะไปเขตสุสานกันครับ หลังจากออก warp มาแล้วเนี่ย มันจะมีแยกเลี้ยวซ้ายครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายมาฮะ แล้วก็คุยกับยามเพื่อเข้าไปข้างในครับ โดยที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นส่วนหัวของ quest นะครับผม ซึ่งเราต้องไปตีหมาป่าถือขวานที่อยู่ในคุกครับ นะครับ เดินตามทางไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเจอ warp ครับ ให้เข้า warp ไปเลยฮะ แล้วเราก็วิ่งตรงเข้าไปใน warp ชั้นในเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ให้เราตีมันแล้วก็หา sharp toenail นะฮะ ก็คือเล็บเท้าของมันนั่นเองนะครับ ให้หาจำนวน ยี่สิบ อันนะฮะ หาได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ แต่ว่ามอนค่อนข้างโหดนะครับ ให้เตรียมปั๊มอะไรมาเยอะๆนะครับ นะครับ เดินกลับมา แล้วก็เข้าทางนี้ ทางนี้ก็มีเยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ เข้าไปให้ดูเลยฮะ นะครับ ที่ต่อไปเนี่ย เป็นห้องธาตุไม้ครับ ให้เราวิ่งเข้าห้องธาตุเลยครับ ตัวที่ตีนะครับ ให้ตีตัวที่เป็น Apple Tree ตัวนี้ฮะ โดยเราจะหาบล็อกโคลี่นะครับผม หาทั้งหมด สามสิบ ชิ้นครับ มอนที่นี่นะครับ ค่อนข้างโหดกว่าที่คุกเมื่อกี้ เยอะพอสมควรนะครับผม ก็ใครที่เวลน้อยนะฮะ ก็เอาปั๊มเอาอะไรมาเยอะๆนะครับ เอาพระเอาอะไรมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมาล่าหาของกันนะฮะ ที่ต่อไปนะครับผมอยู่ที่ map เดียวกันเลยครับ ให้วิ่งไปที่ปลายด้านบนของ map ครับ มันจะมีอ่าเป็นแอ่งน้ำนะฮะ แล้วก็มีเอลอยู่นะครับผมให้ตีตัวนั้นครับ โดยเราจะหา Wing Candle นะครับผม ทั้งหมด สามสิบ ชิ้นครับอ่ะตัวนี้ครับเนี่ยวิ่งผ่านมาครับ แต่ว่าที่เราจะไปเนี่ยคือเป็นดงของมันเลยครับ มีเยอะมากนะฮะ แต่ค่อนข้างโหดมากครับ ตัวนี้ตีแรงสุดๆ นะฮะ อ่าถึงแล้วครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นดงของมันเลยนะฮะ ซึ่ง Wing Candle เนี่ยค่อนข้างหาง่ายครับ แต่ว่ามอนเนี่ยโหดมากฮะ ดูขนาดผมเป็น Knight ยังโดนตีทีละหกร้อยกว่าครับ สำหรับใครที่มานะฮะ ปั๊มเยอะๆครับ แน่นอนครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่หาได้นะก็คือ Succubus นั่นแหละฮะ Succubus ที่เป็นแบบอ่อนนะครับ ตัวนั้นก็ drop Wing Candle เหมือนกันครับ แต่ว่าจะยากกว่าที่นี่นะครับ ส่วนต่อไปส่วนสุดท้ายนะครับผม ผมขออ่าพูดตรงนี้เลยด้วยกันนะครับ ก็คือมันจะให้หา land card ครับ ซึ่งมันจะ drop จาก Mad Warrior มันอยู่ข้างในคุกครับ แต่ผมไปวิ่งหาแล้วมันหาไม่เจอนะครับ ผมก็เลยอ่าคิดว่าให้หาจาก Warrior Kimbala ที่อยู่ในเกาะปิดนะครับผม ที่มันเป็นงูธาตุเหล็กหน้าทางเข้าอะครับ คือเราต้องหาก่อนที่เราจะเลเวลร้อยสิบก่อนที่เราจะเข้าไม่ได้นะฮะ อย่าลืมกันนะครับ อ้าว เออครับ นะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ land card เนี่ยให้เราหา สามสิบ ชิ้นครับผม เสร็จแล้วเนี่ยให้ไปส่ง quest ที่ผู้หญิงคนนั้นเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ quest นี้ ผมหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น quest ฟรีฮะสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็บวกกับสุขภาพเนี่ยไม่ค่อยดีด้วยนะฮะ แต่ว่าผมจะเร่งทำคลิปให้เร็วที่สุดนะครับผม อะไรที่ท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์มาเนี่ยผมจะทยอยทำให้เร็วที่สุดครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กด Like กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วในเร็วๆนี้นะฮะผมมีแผนจะ live stream นะครับผม ก็ sub ไว้แล้วก็รอกันได้เลยครับ อีกไม่นานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมกันมากครับผม ฝันดีฮะ